คลิปนี้ค่ะฝ้ายจะมาแชร์แม่ๆกันว่าใครที่มีปัญหาในการอาจจะคัดตึงบริเวณหน้าอกในไตรมาสที่สามคือตอนนี้ฝ้ายเข้าสู่ไตรมาสที่สามแล้ว หลายคนเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะฉันจะมีน้ำนมให้ลูกหรือเปล่า มันจะมีวิธีในการบริหารหรือกระตุ้นให้ต่อมต่างๆมันช่วยทำงานดีขึ้นไหมคะคุณจอ
มีค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทำดูกันนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ท่าแรกนะคะให้น้องฝ้ายหันหน้าทางนี้ได้เลย
ได้ค่ะ ค่ะ
เรายืนกางขาเท่าความกว้างระดับสะโพกสบายๆ
ค่ะ
หายใจเข้าเราวัดแขนขึ้นเหนือศีรษะ ถ้าไหล่ตึงมากก็ไม่ต้องเอามือใกล้กัน
ค่ะ
แล้วหายใจออกค่อยๆพนมมือกลางอกใช่ค่ะเวลาที่เราวาดแขนไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ
อ๋อ
มันจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด แล้วก็ช่วยกระตุ้นต่อมน้ำนมใต้วงแขนเราทำกี่รอบก็ได้ค่ะ
อื ม ได้ค่ะ
จากนั้นพอต่อจากท่าเนี้ยเราจะพนมมือกลางอกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นเนี่ยให้เรารู้สึกว่าเราบีบมือเข้าหากัน
อือฮึ
จนรู้สึกว่ากล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกอ่ะมันเริ่มทำงานขึ้นมา เราเอาขาหนึ่งข้างเนี่ยขึ้นมา เราสามารถเอาเท้าเนี่ยดันประมาณแข้งเราก็พอ
อื
แล้วฝึกที่จะทรงตัว
ม อ๋อ
ฝึกที่จะใช้สมาธิในการโฟกัสกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ ท่าต่อไปนะคะ
ค่ะ
เป็นท่า cat cow
ค่ะ
มือกว้างเท่าความกว้างระดับหัวไหล่ แล้วก็เข่ากว้างเท่าสะโพกนะคะ ช่วงความกว้างก็จะเท่าลำตัวเราพอดีเลย
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยเราจะเคลื่อนกระดูกสันหลัง เริ่มจากหายใจเข้าเราค่อยๆปล่อยท้องลงแล้วก็แอนหลังแล้วก็มองขึ้นไป หายใจออกเรายกท้องซี่โครงอกไกลจากพื้น หายใจเข้าเราค่อยๆปล่อยแอนหลังมันก็จะรู้สึกตึงบริเวณหน้าอกค่ะ
อืม ค่ะ
หายใจออกโค้งหลัง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยสัมพันธ์การเคลื่อนไหวกับลมหายใจ
ค่ะ
ท่าต่อไปยืนบนหัวเข่า ถ้าเกิดรู้สึกว่าเข่าเจ็บอ่ะ
อือฮึ
อาจจะต้องเอาผ้าหรือเอาแพดมาลองนะคะแล้วถ้ารู้สึกว่ายืนไม่มั่นคงสามารถ
ค่ะ อ่ะ
ตั้งส้นเท้าขึ้นมาแบบนี้ได้ จากนั้นยกแขนขึ้นเหมือนเราว่ายน้ำว่ายกันเชียงอะค่ะ แล้วก็หมุนไปด้านหลังใช่
อืม
หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกตอนหมุนไปข้างหลังใช่ หายใจเข้ายกขึ้น สังเกตถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยยืดหยุ่นไหล่ไม่เปิดอะแขนเราอะมันจะไปด้านข้างแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ให้เราเนี่ยพยายามโฟกัสว่าเอาไปด้านหลัง พอทำบ่อยขึ้นเดี๋ยวมันจะยืดหยุ่นขึ้นนะคะ พอครบแล้วเนี่ยไหล่เราพร้อมและที่จะเปิด พยายามบีบสะบักด้านหลังตรงบริเวณใต้หน้าอกเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็บีบข้อศอกข้างใน
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยเราผลักสะโพกไปข้างหน้า ค่ะ ถ้ารู้สึกคอเกร็งเนี่ย
ค่ะ
น้องฝ้ายสามารถมองมาหาหน้าอก แล้วก็ผลักจนเรารู้สึกว่าตึง
ค่ะ
แค่นี้เลย หรือถ้าเกิดว่าคอเราค่อนข้างสะดวกที่จะค่อยๆยืดขึ้นเนี่ย
อืม
เราก็ค่อยๆยืดขึ้น
อืม
ถ้าเกิดท้องเนี่ยมันก็จะตึงท้อง แล้วก็ถ้าเกิดเป็นคุณแม่หลังคลอด
ค่ะ อืมอาจจะ
มันก็อาจจะแบบตึงแผล
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเราควรจะค่อยๆทำ
อือหือ
แล้วก็หายใจ
จะบอกว่าในการบริหารหน้าอกหรือว่าเปิดช่วงนี้ค่ะจริงๆทั้งก่อนคลอดเนี่ยก็สามารถทำได้หลังคลอดแม่ๆที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยกลัวน้ำนมแบบจะมาน้อยหรือมันมีวิธีกระตุ้นยังไงถ้าออกกำลังกายหรือบริหารแบบโยคะแบบนี้ก็สามารถช่วยได้เพราะบอกเลยว่าฝ้ายเป็นคนหนึ่งนะที่หลังคลอดแล้วอะน้ำนมมาเยอะแล้วก็คัดตึงจนไม่รู้จะทำยังไงการแค่เปิดบริหารช่วงแบบหน้าอกแบบนี้โดยใช้ท่าโยคะช่วยอะมันช่วยให้เราแบบ flow แล้วก็ flexible ก่อนที่จะให้ลูกเข้าเต้าก็ได้นะหรือก่อนจะปั๊มนมก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันและถ้าสุดท้ายนี้ก็จะแถมให้ที่กำแพงบ้านของทุกคน <laughs> สามารถใช้ออกกำลังกายได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วเรายกมือเนี่ยขึ้นมาประมาณระดับหัวไหล่ ถ้าเกิดว่ากำแพงเรามีอะไรให้เกาะเนี่ย
อืม
ก็จะง่ายมากขึ้น
ค่ะ
เราพยายามเอาหัวไหล่ไปติดกับกำแพง แต่ว่าศีรษะคอเนี่ยเราไม่ต้องไปพิง
ค่ะ
ซบกำแพงได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จนเรารู้สึกว่ามันตึงนะคะ ถ้าตึงแล้วก็อยู่ค้างท่าเอาไว้ แล้วก็หายใจเข้าออกประมาณ สามสิบ วินาที หรือว่า สิบ ลมหายใจ หรือถ้าเกิดว่าอยากเพิ่มความ intense ความตึงมากขึ้นอ่ะ เราก็ค่อยๆเดินมือสูงขึ้น
อืม
แล้วก็ยิ่งเราหันไปทางด้านฝั่งตรงกันข้ามมากเท่าไหร่อะค่ะมันก็จะยิ่งตึงหน้าอก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
มากขึ้น
จริงด้วยก็เป็นท่าบริหารบริเวณหน้าอกง่ายๆเพื่อให้คุณแม่ไม่คัดตึงแล้วก็ช่วยกระตุ้นน้ำนมที่จะให้เบบีด้วยนั่นเองค่ะ